สวัสดีครับวันนี้พี่ปุ้นพาเที่ยวพิเศษเลยนะครับ ได้รับเกียรติมาร่วมพิธีสถาปนา คณะกรรมการบริหารสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดนครปฐมในปีบริหาร 2568-69 งานจัดขึ้นที่วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมในปีนี้คุณปยุต มารยาทขึ้นดำรงตำแหน่งประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดนครปฐมนะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และแรงบันดาลใจในการพัฒนา SME ให้แข็งแกร่งครับ คุณสมศักดิ์ธีรภาพสกุลวงศ์เป็นผู้กล่าวรายงาน งานนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมคุณอโรชานันทมนตรีมาเป็นประธานในพิธีด้วย พร้อมทั้งได้สวมสายสะพาย แต่งตั้งประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดนครปฐมรวมถึงประธานสมาพันธ์ SME ไทย ทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับ และท่านผู้ว่ายังมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับคณะกรรมการบริหารทุกท่านในปีที่ผ่าน และท่านยังมอบโล่ SME ให้กับคุณแสงชัยธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ SME แห่งประเทศไทยพี่ปุ้นพาเที่ยวได้รับเกียรตินี้ด้วย รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติแขกผู้ใหญ่อีกหลาย ๆ ท่านในครั้งนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และยังได้ฟังเสียงเพลงเพราะจากคุณเป้ศรี และการรำโชว์สวย ๆ ชุดรำของชาวจังหวัดนครปฐม และอาหารพี่ๆ SME เขาพามากันเอง พี่วันจัดมัสมั่นมา ขนมจีนน้ำยา อร่อยมาก พี่กุ้งร้านไต้กรนำหมี่คุกคิกมา หมดเกลี้ยง เฮียใช้จัดข้าวหมูแดงรสเด็ดมา พี่เทพบอกว่าอร่อยมาก พี่สี่จัดร้านส้มตำรสเด็ดมา มีครบทั้งตำปูตำไทยไก่ทอดด้วย พี่อมพรจากร้านโกเทบางเลน จัดเป็ดรสเด็ดมาด้วย น่ากินมากเลยครับ พี่ทัศน์นำปลากระป๋องจากฟิตกูรูรสเด็ด ทุกคนยกนิ้วให้ ขอบคุณ SME เพื่อนช่วยเพื่อนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย